โจอี้ฟังป๊าจะมีอะไรจะเล่าให้หนูฟัง ฟัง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 เดี๋ยวป๊าจะมีอะไรเล่าให้หนูฟัง โลกใบนี้นะมันจะเป็นกลมๆฟังก่อนดิ ฟังก่อน โลกใบนี้มันจะเป็นกลมๆแบบนี้ เนี่ยมันจะเป็นกลมๆเราเนี่ยอยู่บนพื้นผิวโลก มันจะประกอบไปด้วยน้ำ น้ำที่เวลาเรากระโดดลงไปแล้วมันจะจมอ่ะ นั่นแหละแต่สิ่งที่ทำให้น้ำไม่จมอ่ะก็คือเรือ ถ้ามันมีเรืออยู่น้ำมันก็จะลอย พระอาทิตย์อ่ะมันจะขึ้นตอนภาคตะวันออก ส่วนภาคตะวันตกอ่ะพระอาทิตย์มันจะลง แล้วมันจะมีเครื่องบินบินสวนกับพระอาทิตย์ ทำให้เราเนี่ยมีผู้กัปตันในการขับ และการขึ้นครั้งหนึ่งเนี่ยต้องใช้บัตรในการซื้อ เข้าใจไหม ที่พูดไปเนี่ย ฟังก่อนดิ สัตว์โลกทุกโลกทุกตัวเนี่ยจะต้องใช้ออกซิเจนในการหายใจ จริง พอหายใจเสร็จเนี่ยมันก็ต้องใช้สิ่งอากาศพวกนี้แหละดำรงชีวิตถ้าวันหนึ่งอ่ะเราไม่หายใจแล้วแสดงว่าเรานั้นอ่ะไม่กระดุกกระดิกแล้ว เราจะอยู่นิ่ง การเดินเหมือนกันต้องใช้พละกำลังและพลังงานแคลอรี่ที่เราดื่มกินอาหารเข้าไปเนี่ย ทำให้เราแบบมีกำลังร่างกายแข็งแรง และที่สำคัญเลยถ้าพลังงานแคลอรี่ที่มันเยอะเกินไปเนี่ยจะทำให้เราอ้วน หลังจากเราอ้วนเสร็จเนี่ยมันก็จะมีไขมันพอเรามีไขมันเสร็จเราต้องออกกำลังกาย เพราะว่าร่างกายมันได้รับไขมันที่เยอะเกินไปทำให้ร่างกายของเราเนี่ย มันมีไขมันปริมาณเกินคาด ที่มันพลังงานมันไม่สามารถที่จะไปใช้ได้นึกภาพไหมเกินไปอ่ะพลังงานมันเกินควรอ่ะแล้วมันจะสะสมเป็นไขมันในร่างกาย และการทำอะไรก็แล้วแต่นะมันจะยากลำบากมากขึ้น แล้วมันจะใช้ชีวิตที่ เป็นโรคภัยแล้วก็ไข้เจ็บมากกว่า นกเหมือนกันเวลามันกินมันจะกินเฉพาะที่บินได้ แต่หลังจากที่มันไม่บินเนี่ย มันไม่มีแรงแล้วแสดงว่ามันตาย รถในการขับเคลื่อนเนี่ยก็ต้องใช้ไฟฟ้าใช้น้ำมัน แล้วก็ต้องมีผู้ขับขี่ ก็เหมือนคนนั่นแหละเวลาเราจะไปไหนเนี่ยเราก็ต้องใช้สมองในการขับเคลื่อน และก็อาหารพวกนี้ มันจะใช้เวลาและใช้การเดินทางในการกิน ซึ่งถ้าเกิดร่างกายเราไม่ขยับเราไม่หายใจทุกอย่างมันสัมพันธ์กันหมดนึกภาพไหม นั่นแหละ คืออยากจะบอกประมาณนี้แหละชีวิตคนเราก็ไม่ได้มีอะไรมาก เนาะ โอเคอะนะ โอเค